ตอนที่ 353 หอฝุ่นดาว ฮานลี่มองชายชราที่มีท่าทางรีบร้อนเช่นนี้ จึงยิ้มบางๆออกมาพลางหยิบวัตถุดิบ ออกมาจากย่ามเก็บของที่พกติดตัว เทปากถุงลงบนพื้นแล้วเป่าเบาๆชั่วขณะนั้น ลำแสงสีขาวพลันสว่างจ้าวัตถุดิบแมงมุมขาวและตั๊กแตนพลันกองอยู่เต็มพื้น พวกนี้คือเฒ่าแก่สวีก้มศีรษะลงหยิบขาท่อนล่างของแมงมุมขาวขึ้นมาข้างหนึ่ง ตั้งสติ พิจารณาอย่างละเอียดใบหน้าพลันเผยสีหน้าสงสัยออกมา เห็นได้ชัดว่าถึงแม้ว่าชายชราจะเป็นยอดฝีมือในการหลอมยุทธภัณฑ์ แต่ยังไม่ เข้าใจและรู้จักพวกแมลงมหัศจรรย์ที่หาได้ยากเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้ถึงแม้ว่าจะมองออกว่าวัตถุดิบพวกนี้ไม่ธรรมดาแต่ก็ยังคงมีท่าทางเหมือนว่าในหัวเต็มไปด้วยหมอกน้ำ เมื่อเห็นเขามีท่าทางเช่นนี้ฮานลี่พลันยิ้มน้อยๆออกมาแล้วเอ่ยปากอธิบายว่า วัตถุดิบพวกนี้กว่าครึ่งล้วนเป็นเปลือกและขาท่อนล่างของอสูรแมงมุมขาวตัว หนึ่งส่วนอีกชนิดก็คือขาหน้าและปีกของตั๊กแตนตำข้าวขนาดมหึมาตัวหนึ่ง สองตัวนี้ ล้วนเป็นอสูรระดับสี่โดยเฉพาะตัวหลังคืออสูรระดับสี่ขั้นสุดยอด ร้ายกาจเป็นอย่าง มากข้าหวังว่านายท่านจะใช้วัตถุดิบพวกนี้ให้เกิดประโยชน์ การจะได้พวกมันมาต้อง เสียเลือดเสียเนื้อไปไม่น้อย วัตถุดิบจากร่างของอสูรระดับสี่ชายชราผมขาวร้องออกมาด้วยความประหลาดใจแต่ทันใดนั้นเขาก็ตกอยู่ภวังค์ความดีใจอย่างบ้าคลั่ง ต้องเข้าใจว่าปกติแล้วไม่ต้องพูดถึงอสูรระดับสี่แม้แต่วัตถุดิบอสูรระดับสองขึ้น ไปคนคนนี้ก็พบเห็นได้น้อยมากแล้ว ใช่แล้วเฒ่าแก่สวี แต่การหลอมยุทธภัณฑ์ครั้งนี้ข้ามีเงื่อนไขที่พิเศษเล็กน้อย หวังว่านายท่านจะทำได้ขอแค่ทำได้วัตถุดิบพวกนี้จะมอบให้เจ้าเป็นคนหลอม ค่าตอบแทนก็เหมือนกับครั้งที่แล้ว เจ้าสามารถเก็บวัตถุดิบพวกนี้ส่วนหนึ่งเอาไปเป็น ค่าใช้จ่าย ฮานลี่เอ่ยด้วยความสงบนิ่งดั่งเวลาปกตอท่านอาวุโสวางใจเถิด ไม่ว่าเงื่อนไขอะไรตาเฒ่าน้อยก็จะทำตามอย่างแน่นอน ได้หลอมวัตถุดิบระดับสุดยอดเช่นนี้ การเรียนหลอมยุทธภัณฑ์ในชีวิตนี้ของข้าถือว่าไม่ สูญเปล่าแล้ว เฒ่าแก่สวีหยิบแขนของตั๊กแตนขนาดมหึมาออกมาลูบคลำเบาๆอีก อันหนึ่งดวงตาเต็มไปด้วยความร้อนแรงและบ้าคลั่ง เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเผยสีหน้าเช่นนี้ออกมา ฮานลี่ก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ใน ใจพลันรู้สึกวางใจมากยิ่งขึ้นแล้วเอ่ยอย่างอ่อนโยนกับชายชราว่า ยุทธภัณฑ์ที่ข้าต้องการให้หลอมในครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษประการแรกดีที่สุดคือ การนำขาท่อนล่างของแมงมุมพวกนี้มาหลอมยุทธภัณฑ์โจมตีเป็นชุดให้ข้าส่วน ตั๊กแตนตำข้าวนั้นจุดจุดจุดหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วยามฮานลี่และจิตติดตามก็เดินออกมาจากร้านหลอม ยุทธภัณฑ์เขาและเท่าแก่สวีตกลงกันเสร็จแล้วว่าจะให้อีกฝ่ายได้เห็นวัตถุดิบพวกนี้ก่อนคิด วิธีการหลอมให้ดีรอจนพรุ่งนี้ฮานลี่จึงจะนำวัตถุดิบมาส่งอีกครั้งให้เริ่มหลอม ยุทธภัณฑ์อย่างเป็นทางการและตอนนี้ฮานลี่จึงถือโอกาสเดินเตร็ดเตร่อยู่ที่ย่านร้านค้ารอบหนึ่งเพราะว่า จากปากของชายชราในที่สุดเขาก็ยืนยันสิ่งที่คิดในใจ ที่แท้ข่าวการพ่ายแพ้ของแคว้นเยโวและผู้บำเพ็ญเพียรสองแคว้นได้เลื่องลือมาถึง แคว้นหยวนอู่แล้วตอนนี้จิตใจของทุกคนไม่ว่าจะเป็นตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรหรือผู้ บำเพ็ญเพียรสันโดษในแคว้นหยวนอู่ต่างก็ล่องลอยทุกคนล้วนมีลางสังหรณ์ว่าใน อนาคตจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นด้วยเหตุนี้ผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนจึงพากันทยอยไหลทะลักมาที่ย่านการค้าและนำของล้ำค่าที่หาได้ยากจำนวนมากออกมาแลกเปลี่ยนกับสิ่งงอที่ตัวเองต้องการในย่าน การค้าเพื่อเพิ่มพละกำลังของตัวเองในการรับมือกับภัยพิบัติครั้งนอดังนั้นในเวลาสั้นๆไม่กี่วันย่านการค้าทุกที่ในแคว้นหยวนอู่จึงมีข่าวคราวของ ยุทธภัณฑ์ล้ำค่ายาวิเศษออกมาทีละชิ้นๆนี่จึงดึงดูดให้ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆที่ได้ยิน ข่าวออกมาเคลื่อนไหวถึงได้ทำให้ย่านการค้าทุกย่านเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ มีโอกาสดีๆอยู่เบื้องหน้าแน่นอนว่าฮานลี่จึงไม่อยากปล่อยโอกาสไป เมื่อคิดเช่นนี้ฮานลี่จึงเริ่มเดินทอดน่องเข้าออกตามร้านค้าทุกที่ ภายในร้านพวกนี้มีสิ่งของมากมายอย่างที่คิดเอาไว้คาดไม่ถึงว่าจะมียุทธภัณฑ์ ระดับสุดยอดปรากฏตัวอยู่ไม่น้อยนี่จึงทำให้ฮานลี่รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ายุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดทั่วไปนั้นจะไม่มีพลังดึงดูดอะไรสำหรับฮานลี่ตั้ง นานแล้วแต่ที่มาครั้งที่แล้วยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดในร้านพวกนี้มีอยู่เพียงไม่กี่ชิ้น เท่านั้นหลังจากที่เดินวนอย่างคร่าวๆรอบหนึ่งแล้วฮานลี่จึงซื้อสมุนไพรหายากที่ไม่เคย พบเห็นมาก่อนไปเพียงไม่กี่ชนิดหลังจากนั้นเขาก็มุ่งไปยังใจกลางของย่านการค้านั่น ก็คือหอฝุ่นดาวเมื่อมีประสบการณ์จากการซื้อขายในย่านการค้ามา 2-3 ครั้งฮานก็เข้าใจแล้ว ว่าถ้าหากต้องการซื้อของดีจริงๆควรจะไปร้านใหญ่ๆที่มีพละกำลังที่เพียบพร้อมถึง จะถูกมีเพียงพวกเขาถึงจะมีกำลังพอที่จะซื้อของที่ล้ำค่าได้แต่ร้านเล็กๆพวกนั้นบางทีก็มีสิ่งของที่ไม่เลว 2-3 ชิ้นแต่อย่างไรเสียก็ไม่มีทางเทียบกับร้านใหญ่พวกนั้นได้ คิดดูตอนแรกที่เขาไปยังหอหมื่นสมบัติของย่านการค้าแห่งหุบเขาใบเฟิง เหลืองไม่นานก็หาของล้ำค่าพบเป็นจำนวนมากไม่ใช่หรือ ฮานลี่พาจิตติดตามเดินเข้าไปในหอฝุ่นดาวของสำนักดาราสวรรค์ซึ่งเป็นหอ ที่ใหญ่มหึมาสูงราว 20-30 จ้างอเมื่อเข้าไปในหอฮานลี่พลันตกตะลึงเล็กน้อยเพราะภายในห้องโถงชั้นแรกคาดไม่ถึงว่าจะมีผู้บำเพ็ญเพียรมากกว่า 20-30 คนเดินกันไปมาอย่างขวักไขว่พวกเขาล้วนรายล้อมอยู่ด้านหน้าเคาน์เตอร์และกำลัง พูดคุยกับพนักงานร้านที่สวมอาภรณ์สีแดง 2-3 คนคาดไม่ถึงว่าจะไม่มีใครมองมา ทางฮานลี่เลยฮานลี่เกาศีรษะมองไปทางบันไดด้านข้างที่ขึ้นไปสู่ชั้นสองส่วนคนกลับค่อยๆ เดินอย่างช้าๆเข้าไปที่เคาน์เตอร์ด้วยท่าทางชะล่าใจด้านข้างเคาน์เตอร์นี้มีผู้บำเพ็ญเพียรระดับฝึกปราณอยู่3 คนหนึ่งในนั้นกำลัง มองธงเขตอาคมในมือแล้วพลิกไปพลิกมาไม่หยุดปากก็บ่นพึมพำอะไรสักอย่างกับ พนักงานคนหนึ่งดูเหมือนว่าจะไม่พอใจเป็นอย่างมาก และคนของหอฝุ่นดาวคนนั้นตั้งแต่ต้นจนจบก็มีใบหน้าที่ประดับไปด้วยรอยยิ้มไม่ สนใจและไม่อธิบายอะไรแต่เมื่อผู้บำเพ็ญเพียร 2-3 คนนี้เห็นฮานลี่รวมทั้งจิตติดตามที่อยู่ด้านหลัง ต่างก็หุบปากฉับลงในทันทีเห็นได้ชัดว่าพวกเขาคอยระแวดระวังผู้บำเพ็ญเพียรที่แปลกหน้าเป็นอย่างมาก เห็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรที่ถือธงเขตอาคมอยู่ในมือรีบหยิบศิลาวิญญาณหลายสิบ ก้อนออกมาจากกลางพลางส่งให้พนักงานของร้านแล้วก็หยิบธงเขตอาคมชุดนั้นออกไป พร้อมกับคนที่เหลืออีก2 คนอย่างรวดเร็วฮานลี่มองเงาแผ่นหลังของคนพวกนั้นจากไปด้วยความกลัดกลุ้มเล็กน้อยในใจ พลันรู้สึกแปลกประหลาดแต่ในตอนนั้นเองพนักงานร้านคนนั้นก็เอ่ยกับฮานลี่อย่างมีมารยาทว่า ท่านอาวุโสต้องขอประทานโทษจริงๆที่นี่คือชั้นหนึ่งเกรงว่าจะไม่มีสิ่งของอะไรที่เหมาะสมกับท่านอาวุโสเท่าหากท่านอาวุโสอยากซื้อสิ่งของแล้วก็เชิญขึ้นไปที่ชั้น3เป็นต้นไปเถิดที่นั่นถึงจะเป็นสถานที่สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงโดยเฉพาะขอรับเมื่อได้ฟังประโยคนี้ฮานลี่พลันตกตะลึงเล็กน้อยแต่สีหน้าก็ฟื้นฟูกลับมาเป็น ปกติในทันทีและเอ่ยถามอย่างเรียบๆหนึ่งประโยคว่า หอฝุ่นดาวของเจ้ามีทั้งหมดกี่ชั้นอธิบายให้ข้าฟังสักหน่อยเถิด คนคนนี้เผยความประหลาดใจออกมาเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเอ่ยอย่างเคารพนบนอบว่า แน่นอนขอรับในเมื่อท่านอาวุโสเพิ่งจะมาหอฝุ่นดาวของพวกเราเป็นครั้งแรก การแนะนำหอของพวกเราให้ท่านอาวุโสฟังเป็นเรื่องที่ควรจะทำแล้วขอรับ หอฝุ่นดาวของพวกเรามีทั้งหมด9ชั้น7ชั้นแรกเป็นการค้าขายแบบเปิดอีก2ชั้นที่เหลือห้ามคนภายนอกเข้าไปภายใน7ชั้นชั้น 1-3 มีไว้ต้อนรับผู้ บำเพ็ญเพียรระดับต่ำอย่างระดับฝึกปราณชั้น 4-6 มีเอาไว้สำหรับผู้บำเพ็ญเพียร ระดับสูงเช่นท่านอาวุโสส่วนชั้นที่ 7 เป็นการค้าขายแบบเปิดของผู้บำเพ็ญเพียร ระดับหลอมรวมคนคนนี้อธิบายอย่างคร่าวๆให้ฮานลี่ฟังอย่างคล่องแคล่วฮานลี่ฟังแล้วจึงพยัก หน้าและเดินตรงไปยังบันไดที่ทอดไปสู่ชั้นที่2โดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ชั้น2และชั้น3มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆแต่การตกแต่งกลับยิ่งแสดงออกถึง ความหรูหรามากกว่าเดิมดูแล้วยิ่งสูงชั้นมากเท่าไหร่สิ่งที่ขายก็น่าจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่า มากยิ่งขึ้นเมื่อคิดเช่นนั้นฮันลี่กลับไม่ได้หยุดอยู่ที่2ชั้นนี้แม้กระทั่งเดินผ่านชั้น4ไปและ มาถึงชั้น5เมื่อเขาคิดกำลังจะขึ้นไปที่ชั้น6นั้นกลับถูกผู้เฝ้าบันไดซึ่งสวมเสื้อสีแดงกั้นเอาไว้ แขกท่านนี้ขอรับตามกฎของหอเราหากจะขึ้นไปยังชั้น6ต้องได้รับอนุญาต จากหลงจู้ดอกจันก่อนขอรับเด็กเฝ้าบันไดหน้าตาหล่อเหลาเอ่ยด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรระดับฝึกปราณแต่ก็ไม่กลัวฐานะผู้บำเพ็ญเพียร ระดับสร้างปราณของฮานลี่เลยสักนิดฮานลี่ขมวดคิ้วไม่ได้โกรธเคืองแต่เดินเข้าไปในห้องโถงชั้น5ตามคำพูด ถึงแม้ว่าห้องโถงจะไม่ใหญ่นักแต่กลับมีสาวใช้วัยเยาว์และหน้าตางดงามคอย ดูแลอยู่ที่นั่นหลายคนเมื่อฮานลี่เดินเข้าไปก็มีชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนกำลัง พูดคุยกันอย่างผ่อนคลายอยู่พอดีชายหนุ่มอายุประมาณ 35-36 ปีหน้าตาธรรมดาธรรมดาหญิงสาวอายุ ประมาณ 40 ปีมีเสน่ห์ของความเป็นสุภาพสตรีมองออกว่าตอนที่อายุยังน้อยคงจะ เป็นสาวงามในใต้หล้าสองคนนี้ล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณโดยเฉพาะหูหญิงวัยกลางคน คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณขั้นสูงสุดนี่จึงทำให้ฮันลี่รู้สึก หนาวเหน็บในจิตใจสหายมีเรื่องอะไรให้ข้าช่วยเหลือหรือไม่ ฮูหญิงวัยกลางคนเห็นฮันลี่เดินเข้ามาก็หันศีรษะกลับมาส่งยิ้มหวานให้เขาน้ำเสียงไพเราะอย่างสุดๆทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึก รื่นหูเป็นอย่างยิ่งข้าอยากซื้อของล้ำค่าที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นยุทธภัณฑ์หรือว่ายันวิเศษอะไรก็ได้ ไม่ทราบว่าฮูหยินมีหรือไม่ฮันลี่มองไปยังฮูหยินที่สูงสักแอวบหนึ่งแล้วเอ่ยด้วยสีหน้าราบเรียบได้ยินฮันลี่เอ่ยด้วยเสียงอันดังเช่นนั้นชายหนุ่มคนนั้นพลันมองมาทางฮันลี่ด้วย ความตกตะลึงฮิฮิจะซื้อของล้ำค่าสหายมาถูกที่แล้วละขอแค่เอาของออกมาพวกเราจะมอบสิ่งที่ สหายพึงพอใจกลับคืนอย่างแน่นอนผู้หญิงวัยกลางคนอายุไม่น้อยแล้วแต่เสียง หัวเราะกลับราวกับเสียงของหญิงสาววัยเยาว์ที่สะกดจิตใจของผู้คนอย่างไรอย่างนั้น ทว่าช่างบังเอิญนักสหายท่านนี้ก็ต้องการซื้อของล้ำค่าเช่นนั้นท่านทั้งสองรอ สักครู่ข้าจะไปหยิบของมาให้พวกท่านทั้งสองดูสักหน่อยผู้หญิงเอ่ยขณะยิ้มจนตา หายาหลังจากนั้นนางจึงหันหน้าไปออกคำสั่งด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า จือเหลียนไปชงชาให้แขกทั้งสองท่านเจ้าค่ะฮูหยินหญิงรับใช้ที่ยืนอยู่ด้านหลังของฮูหยินเอ่ยตอบรับด้วยสีหน้า เคารพนบน้อมต่อจากนั้นหูหญิงคนนี้พลันเดินออกไปอย่างใจเย็นและสาวรับใช้คนนั้นก็เดินมา เทน้ำชาให้ฮานลี่และชายหนุ่มคนนั้นคนละถ้วย ดอกจันหลงจู้หมายถึงผู้จัดการร้านตอนที่354ฮูหยินหลาน ฮานลี่และชายหนุ่มคนนั้นนั่งลงที่โต๊ะสี่เหลี่ยมทั้งสองด้านทั้งสองมองสบตากัน แต่ใครก็ไม่คิดจะเปิดปากพูดแทรกผู้บำเพ็ญเพียรที่ซื้อของที่นี่ผู้ใดก็ไม่คิดจะสนิทสนมกับคนแปลกหน้านี่จะเป็นการดึงดูดเจตนาร้ายของคนอื่นเท่านั้นแต่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงข้ามก็ยังมองไปยังจิตติดตามที่อยู่ตรงบันไดทางเข้าห้องโถง สองสามครั้งด้วยความอยากรู้อยากเห็นจากสายตาของเขาดูออกว่าจิตติดตามมีฐานะเป็นซากศพที่ถูกฝึกฝนและพลัง วิญญาณที่โคจรอยู่บนร่างของเขากลับทำให้เขารู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก ถึงอย่างไรเสียผู้บำเพ็ญเพียรที่ศึกษาพวกซากศพเกราะเหล็กที่ยังมีชีวิตอยู่ใน สถานการณ์ปกติมีเพียงต้องฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้นและบนร่างจะไม่มีพลังลมปราณ ดำรงอยู่ชายหนุ่มฝืนความคิดที่คิดจะเอ่ยปากถามเอาไว้ฮานลี่และเขาเป็นผู้บำเพ็ญเพียร ระดับสร้างปราณขั้นกลางเหมือนกันจึงทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เมื่อชาถ้วยหนึ่งถูกฮานลี่ลิ้มรอสไปพอสมควรแล้วในที่สุดฮูหยินคนนั้นก็เดิน กลับมายังห้องโถงแค่ในครานี้ด้านหลังของนางมีชายร่างกำยำสูงใหญ่เดินตามมาอีกสองคนสอง คนนี้ไม่มีพลังลมปราณบนร่างเลยสักนิดหน้าตาท่าทางแข็งกระด้างเป็นอย่างมาก คาดไม่ถึงว่าจะเป็นหุ่นเชิดมนุษย์เสมือนจริงแต่ถาดรองขนาดใหญ่ที่พวกเขาถือเอาไว้คนละอันนั้นมีของกองพเนินอยู่โดยใช้ ผ้าไหมสีแดงคลุมเอาไว้ดูแล้วนี่ก็คือของล้ำค่าที่หลงจูสาวเอ่ยถึง ฮานลี่พลันเผยสีหน้าประหลาดใจออกมาเมื่อครู่เขาแผ่จิตสัมผัสไปที่ผ้าไหมบน ถาดนั้นเพื่อดูว่าด้านล่างมีของสิ่งใดกันแน่แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกผ้าไหมที่ไม่สะดุดตานั้นกั้นเอาไว้นี่จึงทำให้เขารู้สึก ประหลาดใจเล็กน้อยอยจืองอดไม่ได้ที่จะเหลือบไปมองชายหนุ่มที่อยู่ตรงข้ามแอลวบหนึ่ง เห็นเพียงใบหน้าของเขาแขวนไว้ด้วยความแปลกใจเห็นได้ชัดว่าก็ทำเช่นเดียวกันกับ เขาผู้หญิงวัยกลางคนก้าวมาข้างหน้าของฮานลี่และชายหนุ่ม239หัวเราะ ขึ้นมาก่อนแล้วเอ่ยว่าสหายฝานข้าน้อยรู้จักแล้วแต่สหายท่านนี้ไม่ทราบว่าจะให้เรียกขานท่านเช่น ไรข้าน้อยแซ่หลานสหายทั้งสองท่านสามารถเรียกข้าได้ว่าฮูหยินหลานฮูหยินเอ่ย แนะนำตัวเองเล็กน้อยด้วยท่าทางสนิทสนมฮานลี่เห็นเช่นนั้นแน่นอนว่าจึงไม่อาจไม่ยอมเปิดปากได้อีกต่อไปเขาจึงฝืนพูด ออกมาเล็กน้อยว่าข้าน้อยแซ่ฮานหลังจากนั้นเขาก็ไม่เอ่ยปากใดๆออกมาอีกเผยท่าทางเย็นชาอย่างไม่คิดจะพูด มากออกมาผู้หญิงหลานเห็นเช่นนั้นกลับไม่เก็บมาใส่ใจเลยสักนิด ถึงอย่างไรเสียผู้บำเพ็ญเพียรที่มาที่นี่8-9ส่วนต่างก็มีท่าทางเย็นชาเหมือนกับ ฮานลี่นางจึงรู้สึกคุ้นชินตั้งนานแล้ววอ ดังนั้นฮูหยินจึงยิ้มน้อยๆออกมาแล้วกวักมือเรียกหุ่นเชิดมนุษย์ที่อยู่ด้านหลังมา คนหนึ่งหุ่นเชิดร่างกำยำจึงก้าวมาข้างหน้าในทันที หลังจากนั้นฮูหยินหลานจึงยื่นมือเรียวยาวออกมา ดึงผ้าไหมสีแดงออกเผยให้ เห็นสิ่งของสองสามอย่างที่วางอยู่บนถาดออกมา ฮานลี่และชายแซ่ฝานที่อยู่ตรงข้ามเผยสายตาสดใสออกมา จ้องไปยังสิ่งของที่อยู่ บนถาดอย่างละเอียดเห็นเพียงบนถาดมีทั้งกระบี่ยาว มีดสั้นยังมีหอกซัดและวงแหวนประเภทนั้นอยู่ แม้กระทั่งยังมีหอมวกเหล็กกับเสื้อเกราะสีดำสนิทอีกหนึ่งชิ้น ทุกชิ้นต่างก็ส่องแสงแวว วับออกมาแค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่สิ่งของธรรมดา เมื่อเห็นยุทธภัณฑ์สองสามชิ้นที่อยู่ในถาดอย่างชัดเจนแล้ว ฮานลี่และชายหนุ่ม กลับเผยปฏิกิริยาตอบสนองที่แตกต่างกันออกมา ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่ฝานจ้องไปยังถาดใบนั้นเขมองอ ดวงตาคู่นั้นเผยสีหน้าหลงไหล ออกมาหลายส่วนแต่หลังจากที่ฮานลี่มองไปแล้วก็ชักสายตากลับมาในทันทีแสดง ท่าทางขาดความสนใจออกมาจึงทำให้ฮูหยินหลานรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก จึง เหลือบมามองทางฮานลี่มากยิ่งขึ้น ชิ้นนี้เรียกว่ามีดผลึกเย็นใช้ผลึกดำที่หายากมากในยุทธภพและหยกน้ำแข็ง หลอมขึ้นไม่เพียงมีพลังการโจมตีแข็งแกร่งและยิ่งไปกว่านั้นยังมีหมอกหนาวเย็นที่หา ได้ยากอีกด้วยจะทำให้พละกำลังของศัตรูลดลงเป็นอย่างมากในขณะที่ต่อสู้กันอยู่ ช่างเป็นยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดคุณภาพยอดเยี่ยมจริงๆ ผู้หญิงยื่นมือมาหยิบมีดสั้น ผลึกแวววาวเล่มหนึ่งขึ้นมาจากถาด ชูขึ้นพลางอธิบายอย่างไม่รีบร้อน ต่อจากนั้นนางจึงโบกสะบัดยุทธภัณฑ์ในมือเล็กน้อย ชั่วขณะนั้นหมอกหนาวเย็น กลุ่มหนึ่งพลันปรากฏขึ้นในห้องทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรสาวใช้ที่มีพลังแค่ระดับฝึกปราณ สองสามคอนอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านฮูหยินให้ข้าน้อยดูมีดนี้สักหน่อยได้หรือไม่ ชายหนุ่มแซ่ฝานมองไปยัง ยุทธภัณฑ์ชิ้นนี้แล้วเอ่ยขึ้นนอพลางเผยสีหน้าตื่นเต้นดีใจออกมา ประโยคนี้ทำให้ฮูหยินหลานยิ้มน้อยๆออกมาส่งมีดนี้ให้อย่างไม่มีความลังเลเลย แม้แต่นิดหลังจากนั้นก็แอบมองปราดมาทางฮานลี่แอร์วบหนึ่ง แต่สีหน้าปกติของฮานลี่ที่เข้ามาในครรลองสายตา เพียงแค่ก้มศีรษะลงมองถ้วยชาที่ว่างเปล่าในมือ ท่าทางไม่สนใจยุทธภัณฑ์ชิ้นนี้ที่ อยู่ในมือเลยสักนิดนี่จึงทำให้ฮูหยินหลานผิดหวังเล็กน้อยเอาละข้าต้องการมีดผลึกเย็นเล่มนี้ไม่ทราบว่าต้องแลกกี่ศิลาวิญญาณ ครานี้ชายหนุ่มแซ่ฝานที่ถือมีดสั้นอยู่ด้านข้างเอ่ยขึ้นเสียงดัง เมื่อได้ยินประโยคนี้ฮูหยินหลานจึงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย สหายไม่คิดจะดูของอื่นๆก่อนหรือฮูหยินหลานเอ่ยถามด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ไม่ต้องแล้วแน่นอนว่าข้าน้อยรู้ว่าของต่อจากนี้จะต้องดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ ข้าน้อยกระเป๋าแบนเดาว่าคงซื้อได้แค่มีดเล่มนี้ถึงแม้ว่าของชิ้นอื่นจะดีกว่าขนาดไหน ข้าน้อยก็ไม่มีกำลังพอเช่นนั้นสู้ไม่ดูจะดีกว่าจะได้ไม่เกิดความละโมบ ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่ฝานเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาและมีความขบขันเล็กน้อยทำให้หูหยินผู้งดงาม ปิดปากน้อยๆพลางหัวเราะออกมาเบาๆมีดผลึกเย็นนี้800ศิลาวิญญาณสหายฝานจ่ายศิลาวิญญาณแล้วก็เอาไปได้ เลยฮูหยินยิ้มพลางเอ่ยตามระเบียบขั้นตอนเยี่ยมฮูหยินตรวจศิลาวิญญาณพวกนี้นับดูว่าครบถูกต้องหรือไม่ ชายหนุ่มแซ่ฝานหยิบย่ามเก็บของออกมาอย่างรวดเร็วเทลงบนโต๊ะภายใน พริบตาบนโต๊ะก็มีศิลาวิญญาณหลากสีปรากฏขึ้นกองหนึ่ง สายตาของฮูหยินหลานกวาดไปบนโต๊ะเล็กกอน้อยมุมปากพลันเผยยิ้มออกมาขณะ เอ่ยว่าเหตุใดข้าน้อยจะไม่เชื่อสหายเล่าไม่ต้องตรวจสอบหรอก เมื่อเอ่ยเสร็จฮูหยินพลันหยิบย่ามเก็บของออกมาดูดศิลาวิญญาณเข้าไปข้างใน การกระทำของฮูหยินหลานทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรแซ่ฝานเกิดความรู้สึกพอใจ ใบหน้าจึงเผยความรู้สึกดีๆออกมาพลันกล่าวลา แต่ฮานลี่ที่อยู่ด้านข้างเห็นฉากนั้นเข้าก็ไม่ได้เผยสีหน้าอะไรออกมาและยัง หัวเราะอย่างเย็นชาในใจอีกด้วยอะไรที่เรียกว่าไม่ตรวจสอบ เมื่อครู่จิตสัมผัสที่ครอบคลุมศิลาวิญญาณอยู่เล็กน้อยนั่นคืออะไร เห็นได้ชัดว่าฮูหยินหลานมีจิตสัมผัสแข็งแกร่งมากกว่าผู้บำเพ็ญ เพียรธรรมดาธรรมดาภายในพริบตาก็สามารถนับศิลาวิญญาณนี้ได้อย่างชัดเจนโดยไม่ถูก คนสังเกตเห็นถึงได้จงใจพูดประโยคซื้อความรู้สึกดีๆอย่างชาญฉลาดออกมาฮานลี่ คิดในใจอย่างเยาะเย้ยฮูหยินหลานไม่รู้ว่าละครเล็กๆของตนเองถูกฮานลี่มองออกหลังจากที่ยิ้มน้อยๆพลางใช้สายตาส่งชายหนุ่มแซ่ฝานคนนั้นก็ดึงสายตากลับมาอยู่บนร่างของฮานลี่อีก ครั้งดูเหมือนนะว่าสหายฮานจะไม่สนใจสิ่งของพวกนี้หรือว่ายุทธภัณฑ์พวกนี้ยังไม่เข้าตาสหายอย่างนั้นหรือฮูหยินหลานเอ่ยพร้อมรอยยิ้มบางๆจะว่าไปก็แปลกนางรู้อยู่ชัดๆว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ตรงหน้ามีระดับพลังต่ำกว่า นางแต่ไม่รู้เหตุใดกลับรู้สึกได้ถึงความอันตรายที่แปลกประหลาดบนตัวของฮานลี่นี่ จึงทำให้นางพูดกับฮานลี่อย่างอ่อนโยนขึ้นเป็นอย่างมากและรู้สึกตัวว่าไม่กล้าไป ล่วงเกินมากกว่านี้ถ้าพูดถึงวัตถุดิบยุทธภัณฑ์พวกนี้ก็ไม่เลวแต่ข้าต้องการยุทธภัณฑ์ที่ค่อนข้างพิเศษ จำเป็นต้องสอดคล้องกับเคล็ดวิชาที่ข้าฝึกฝนและสิ่งที่ข้าต้องการไม่ได้มีเพียงยันวิเศษและยุทธภัณฑ์ยังมีสิ่งของที่หาได้ยากอีกด้วยฮานลี่ตอบอย่างราบเรียบสุดๆอ๋อหากสหายหานมีความต้องการเช่นนี้ก็สามารถบอกได้นะ ข้าน้อยนึกว่าสหายและสหายฝานต้องการยุทธภัณฑ์ชนิดไหนก็ได้เหมือนกันเสียอีกฮูหยินหลาน ทำท่าหัวเราะน้อยๆไร้เสียงขอแค่สหายสามารถจ่ายได้หอฝุ่นดาวของพวกเราสามารถหามาให้สหายได้ทุก อย่างฮูหยินเอ่ยด้วยความมั่นใจในตนเองเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินประโยคนี้ฮานลี่พลันหัวเราะแห้งๆออกมาและไม่ได้เปิดปากต่อ หลังจากนั้นจึงเอ่ยถามอย่างตรงไปตรงมาว่าในเมื่อฮูหยินเอ่ยเช่นนี้เช่นนั้นข้าก็จะพูดตรงๆก็แล้วกันข้าน้อยอยากจะถาม ว่าหอของท่านมีสูตรปรุงยาสำหรับระดับสร้างปราณหรือไม่ หรืออาจจะเป็นชุดยุทธภัณฑ์ก็ได้ยุทธภัณฑ์ที่เป็นชุดครอบคลุมไปถึงจำนวนของยุทธภัณฑ์ยิ่งเยอะยิ่งดี เมื่อฟังความต้องการของฮานลี่จบสีหน้าของฮูหยินพลันเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย แต่ต่อจากนั้นก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติภายในทันที ความต้องการของสหายค่อนข้างไม่ธรรมดาจริงๆเท่าหากก่อนหน้านี้ครึ่งเดือน เกรงว่าข้าน้อยคงจะลำบากแล้วแต่ช่วงนี้หอของเรากลับได้รับสูตรยามา2 ใบและ ชุดยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดมาชุดหนึ่งทว่าราคาของสองสิ่งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนี่ไม่ใช่ สิ่งที่ข้าน้อยจะตัดสินใจได้สหายต้องขึ้นไปสนทนาที่ชั้น6ดวงตาที่งดงามคู่นั้นของฮูหยินหลานจ้องมายังฮานลี่เขมองอปากก็เอ่ยออกมาอย่างช้าๆเช่นนั้นข้าน้อยขึ้นไปที่ชั้น6ได้หรือไม่ฮานลี่ดูเหมือนว่าจะเดาได้ตั้งนานแล้วว่าฮูหยินจะเอ่ยเช่นนี้จึงเอ่ยถามด้วยสีหน้าปกติ แน่นอนว่าไปได้ทว่าตามกฎแล้วข้าน้อยต้องตรวจสอบคุณสมบีตอของสหาย เสียก่อนฮูหยินหลานลูกปล่อยผมข้างหน้าของตัวเองพลันหัวเราะเบาๆขณะเอ่ย คุณสมบัติอะไรฮานลี่เอ่ยถามอย่างไม่ใส่ใจ ง่ายมากเท่าหากในตัวของสหายมีศิลาวิญญาณมากกว่าพันก้อนที่คุ้มค่าสำหรับ การแลกเปลี่ยนสิ่งของก็ผ่านแล้วฮูหยินเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังขึ้นมาอย่างฉับพลัน พวกนี้พอหรือไม่ฮานลี่ควักศิลาวิญญาณในนอย่ามเก็บของออกมาจากกลางโดย ไม่เอ่ยอะไรออกมาแล้วโยนไปให้ฮูหยินศิลาวิญญาณในตะวอของฮานลี่มีมากกว่าพันก้อนตั้งนานแล้วศิลาวิญญาณระดับต่ำ น่าจะเกือบ 2,000 ก้อนแล้วฮูหยินหลานรับย่ามเก็บของมาใช้จิตสัมผัสกวาดเข้าไปในย่ามเก็บของก็พยัก หน้าแล้วโยนกลับไปสหายฮานตามข้ามาเถิดข้าจะไปส่งสหายที่ชั้น6ด้วยตนเองเมื่อเอ่ยเสร็จฮู หยินก็เดินไปทางบันไดโดยไม่แม้แต่จะหันศีรษะกลับมา ฮานลี่เห็นเช่นนั้นแน่นอนว่าจึงเดินตามนางขึ้นไปโดยไม่ส่งเสียงใดๆ เด็กหนุ่มชุดแดงที่รักษาการอยู่ที่บันไดเห็นฮูหยินหลานเดินมาก็เปิดทางให้โดย ไม่เอ่ยคำพูดใดๆทันทีฮานลี่และนางจึงเดินตามกันขึ้นที่ชั้น6ของหอฝุ่นดาว